สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเป็นเซ็ตตุ๊กตานะครับ แต่ว่าเป็นตุ๊กตาเจ้าหญิงนั่นเอง ซึ่งจะมีเจ้าหญิงแบบไหนบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นเนี่ยจากนี่เลยเป็นเจ้าหญิงที่หลายๆคนรู้จักกันนะครับ นั่นก็คือ Frozen นั่นเอง หรือเจ้าหญิงเอลซ่าของเรานะครับ ขนาดตัวจะใหญ่นิดนึงนะครับเด็กๆ และที่สำคัญเลยเนี่ยรุ่นนี้สามารถร้องเพลงได้ด้วยนะจ๊ะนะความพิเศษของตุ๊กตารุ่นนี้คือจะเป็นงานตาลูกแก้ว เห็นไหมตาเขาจะเป็นลูกแก้วนะครับสามมิติเลย และก็ที่สำคัญเลยตัว body เนี่ยจะอวบอ้วนนิดนึงนะครับ จะอวบอ้วนนิดนึง จับถนัดมือแน่นอน นี่นะจ๊ะ มีมงกุฎมาให้ด้วยที่น้องสวมอยู่มาพร้อมกับชุดเจ้าหญิงหิมะอย่างสวยเลย แล้วก็มีตุ๊กตาหิมะโอลาฟให้ด้วยหนึ่งตัว นี่นะครับ รุ่นนี้เวลาที่เราเนี่ยกดตรงนี้ครับ คือข้างหลังมันจะเป็นสลักพลาสติก จะต้องเอาสลักตัวนั้นออกก่อน แล้วก็เวลาที่เรากดที่หน้าอกเนี่ยมันจะสามารถร้องเพลงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะสามารถร้องเพลงได้ นี่นะ ราคาพิเศษเลยสำหรับเซ็ตรุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองจ้ะ นี่นะ เซ็ต Singing Doll Frozen รุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ต่อไปยังอยู่ในหมวดของ Frozen เหมือนกันนะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเน้นปริมาณนิดนึงนะ จะเน้นปริมาณนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน แพ็กเกจจิ้งของเขาน่ารักนะ คล้ายๆกับหนังสือเล่มหนึ่งเลย เห็นไหม นี่ นี่เปิดมาได้ด้วย โอ้โห หรูหราอลังการ นี่เปิดมาได้ด้วย พอเปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอ mini doll เห็นไหม มีตุ๊กตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โห หกตัวด้วยกันเลยนะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีชุดที่แตกต่างกันออกไป เห็นไหมจ๊ะ นี่ เป็นเจ้าหญิงหิมะนะ มีอันนาเอลซ่าพร้อมเลย แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีชุดที่สวยงามแตกต่างกันออกไป รุ่นนี้จะเป็นรุ่นมินินะครับ จะเป็นรุ่นขนาดเล็ก จะเป็นไซส์จิ๋วกว่าทั่วๆไป เอามาเล่นแบบรวมๆกลุ่มกันก็น่ารักดีไปอีกแบบนึงเนาะนะครับ เซตนี้เนี่ยได้ไปเลยหกตัวนะ ได้แบบ packaging ทั้งกล่องแบบนี้เลยสำหรับรุ่นนี้เนี่ย Frozen ตัวนี้ ราคาพิเศษเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนี่เซตนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ นะ สองร้อยยี่สิบ บาท ได้ไปถึงหกตัวเลยพร้อมกับ packaging สวยงาม นี่นะ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองจ้า มีหูหิ้วด้วยนะเด็กๆ นี่ และอีกแบบหนึ่งนะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันนะ เป็นเจ้าหญิงตระกูล คล้ายๆกับเอลซ่ากับอันนาเลย แต่ว่าคนละเรื่องกัน เดี๋ยวเด็กๆลองดูแล้วกันเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยมาจากเรื่องอะไรบ้างนะจ๊ะ ภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเจ้าหญิงทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะ นี่ตัวแรกจะเป็นชุดนี้ ชุดสีออกม่วงนะ กระโปรงสีชมพู ผมสีออกบลอนด์ทองเนาะแล้วก็มีมงกุฎด้วย นี่ตัวที่สองเป็นผมสีน้ำตาลนะชุดสีเหลือง และตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นผมสีทอง ชุดจะเป็นชุดสีขาวกับชมพูนี่นะจ๊ะ ไซส์จะใหญ่กว่า mini doll นะเด็กๆ รุ่นนี้จะใหญ่กว่า mini doll ราคาพิเศษเลย หนึ่ง กล่องได้ไปถึง สาม ตัวเลยเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองจ้ะ รุ่นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะเด็กๆ เซ็ตเจ้าหญิง ตกตัวละ ห้าสิบ บาทเองนะ แต่ว่าเราขายเหมาให้เลย สาม ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เซ็ตเจ้าหญิงแสนสวยของเรา อาจจะลองเทียบขนาดให้ดู อันนี้จะเป็นขนาดมินิเนาะ นี่จะเป็นไซส์มินินี่นะ จะตัวใหญ่กว่าแล้วก็จะอ้วนกว่า นี่นะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเอลซ่าอันนาหรือตุ๊กตาเซต Frozen ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์กับทางร้านมาได้เลยทาง ไอ ดี Line at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ u หรือทาง Facebook Fanpage ขายบาร์บี้ราคาถูกมากเนาะแล้วก็เดี๋ยวช่องทางอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ลุกใส่เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะน้องๆสามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะส่งจริงส่งไวต้องร้าน เอ็น ดี เอ Shop เท่านั้นนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ